ในฐานะเด็กบ้านนอกคนหนึ่ง มันเกินคาดจริงๆ กับการติดทีมชาติในวัย 21 ปี หลังจากที่มีการประกาศรายชื่อนักฟุตบอลทีมชาติไทยชุดใหญ่ทั้งหมด 47 ราย มีนักเตะหลายคนที่ก้าวมาติดทีมชาติครั้งแรกหลายราย และหนึ่งในนั้นก็คือ จตุรภัทร สัทธรรม แบ็กซ้ายจากสโมสรการท่าเรือ เอฟซี โดยก่อนหน้านี้เจ้าแม็กถือเป็นขาประจำของทีมชุดเยาวชน หลังเคยมีโอกาสกับทั้งรุ่นอายุไม่เกิน 19 ปี รุ่นอายุไม่เกิน 23 ปี แต่หลายครั้งในช่วงเวลาสำคัญ เจ้าตัวมักจะโดนอาการบาดเจ็บพรากตัวไป และนี่เป็นครั้งแรกในวัย 21 ปี ที่เขามีชื่อได้เข้ามาเก็บตัวกับทีมชาติชุดใหญ่ ผมรู้สึกดีใจมาก จนน้ำตาไหล ตอนรายชื่อออกมา เพราะมันเกินคาด มันเกินฝัน ที่ผ่านมาผมได้ลงน้อย ก็กลายว่าเป็นได้รับโอกาส ไม่รู้จะดีใจยังไง จตุรภัทรเริ่มกล่าว ในมุมเด็กบ้านนอก มันเกินคาดจริงๆ มันเร็วขนาดนี้ที่ได้รับโอกาสติดชุดใหญ่ ตั้งแต่เด็กไม่เคยคิดว่าจะมาถึงจุดนี้ ผมเคยพูดลมๆแรงๆ เราได้ดูทีวี อยากเป็นเหมือนพี่เขา ตอนที่ต้องถอนตัวจาก U23 เพราะมีอาการบาดเจ็บ ผมเสียใจมาก ผมอยากรับใช้ชาติเสมอ ก็รู้สึกเสียดายเสมอ พอมาถึงตรงนี้ก็ได้รับโอกาส มันพูดไม่ถูกจริงๆ โค้ชต่วย ศิริศักดิ์ยอดญาติไทย ก็บอกให้พยายามพัฒนาต่อไป อย่าหยุดแค่นี้ ผมบอกแกไปว่า ผมทำได้แล้วนะ เพราะแกเป็นคนถ่ายทอดวิชาในด้านฟุตบอลแบบจริงจัง ในรอบปีที่ผ่านมา จตุรภัทรถือว่าเจออุปสรรคมากมาย ก่อนจะมาเร่งฟอร์มในช่วงโค้งสุดท้ายของไทยลีก พอมองภาพรวมในช่วงที่ผ่านมา มันเป็นปีที่ดีมาก แต่มันก็เป็นเรื่องไม่ดีมาก่อน ที่ผมไม่ได้เล่นในไทยลีกเอาเลย ในตอนแรกที่ย้ายทีมมา ได้เล่นเป็นเพียงแค่ตัวสำรองแค่เกมเดียว ได้เล่นแค่ 15 นาที และหลังจากนั้นก็โดนปล่อยยืมให้ทีมอื่น และเลกแรกก็ไม่ได้เล่นแม้แต่เกมเดียว และก็กลับมาอยู่ที่ทีม ก็มีทีมมายืมต่ออีก ตอนนั้นก็คิดว่าจะไม่ได้รับโอกาส แต่มันเหมือนมีโชค โค้ชอู๊ด สราวุธตีพันธ์ ก็ให้โอกาสผมและได้รับโอกาสในช่วงท้ายของไทยลีก ช่วงเวลาที่ไม่ได้ลงเลย นักฟุตบอลทุกคนก็อยากลงสนาม แต่เมื่อยังไม่ได้รับโอกาส มันก็มีท้อบ้าง กังวลเรื่องอนาคตต่างๆนานา พอโอกาสเข้ามา ผมก็ต้องพยายามสู้ จตุรภัทรกล่าว